สวัสดีครับมื้อนี้พามาเที่ยวงานวัดครับผม วันนี้มาเที่ยวงานวัดมีหมอลำด้วยนะครับ อีสาน นครศิลป์ ปลาเป้าครับปลาโป่งปลาโป่ง
นั่นแหละหนู
มันไปรับบุญบ้านบอกพระเจ้าถวายผ้าไตร มาเที่ยวงานวัดนะครับผมวันนี้มี งานวัด จะพาเดินเที่ยวชม ร้านค้าร้านขายก็เยอะพอสมควร
เข้าขึ้นนั่งเทิงขึ้นบ่ได้คือเก่า
เห็นบ่หานหมอลำ อีสานนครศิลป์เลย โอ้ยขาวจุนพูน แสงไฟแห้งครับเออแสงแห้งครับ อ้าวจังว่ากัน อ่าวันนี้มากับลูกสาว ลูกสาวก็เดินออกนำหน้าไปแล้ว ใส่น้องนิ้วได้ยังกิน วันนี้พามาชมนี่ครับผม อีสานนครศิลป์ชมฟรี แผงแม่ค้าแม่ขายก็เยอะนะครับ พาเดินชมเลาะไปก่อนนะครับเลาะหน้างานก่อน ไอติมอะไรนี่ ดูคาติมไอติมไม่อ้วนว่าสัน เป็นจังไดไอติมบ่อ้วน ไก่ทอดไหมครับไก่ทอดซอสเกาหลี เป็นตาแซ่บ ลูกชิ้นใหญ่ๆไม้โตๆ
อะไรลูก
คนมาเดินเที่ยวงานก็คึกคักพอสมควรนะครับตอนนี้หมอลำบ่ได้เรียนครับผม
มีหยังแหน่อยู่ในนี้เปิดชมเหมือนกัน ลองไปได้ฮะไป
สิพายางเข้าไปหน้าเวทีหมอลำ ลูกสาวคอยได้ยัง
กราบสักการะแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับกูบังกูเมื่อ พี่น้อง นะครับชาวห้วยเม็กพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ พี่น้องจากไปจากไกลครับเดินทาง รวมเดินทางพร้อมโดยช่วงบรรยากาศแสดง
เธอได้อะไรบ้าง
ด้านหน้าเวทีของลูกหลานอีสานนครศิลป์กราบนมัสการพระเถรานุเถระ
โอ้ของกินแปลกๆกันหลายครับผมแมลงทอด
พระภิกษุสามเณรทุกทุกนาม พร้อมด้วยการสนับสนุนของแพทย์แฟนหมอลำ นะครับพี่น้องท่า อำเภอแม่เม็กพี่น้องจากไกล
แมลงต่างๆติ
อืมแมลงต่างๆทั้งจิหลีดจีไน
จากไกลครับ ที่ ในการเดินทางบนบนบนงานของด่วนจนผลงานของลูกหลาน ในคำคุณบดี พี่น้องที่นั่งรอบๆพี่น้องที่อยู่ทั้งบ้านครับได้ยินกระแสซีรีส์แล้ว
มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
นะครับเรียบเรียบไว้ครับขอสู่ให้ได้ลั่นให้มองดู
เวที
นะครับเวลาทำการแสดง
ทางหน้าเวทีเป็นอย่างไรบ้าง
ของลูกของหลานอีสานนครศรีครับเดินทางมา ใกล้ทุกๆขนาด นะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับเราทางแสดง นะครับกับทางฉากแป๊บนึงได้พี่น้องเด้อ นะครับบางหันลมมันแห้ง
เจ้าขากล้องให้
เลยเด็กเอาลง นะครับนี่ย่านขาดความสวยความงามบนเวทีนะครับก็เลยเด็กเอาขึ้นไปติดไม้ นะครับก่อนที่สิเข้าสู่รูปแบบการแสดงทุกรูปแบบของการแสดงครับตั้งแต่วินาทีแรก
เที่ยวงานวัดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป
เริ่มต้นรายการแสดงจนจบรายการแสดงสำหรับค่ำคืนวันนี้ รายการแสดงแรกสำหรับค่ำคืนวันนี้คือรายการโชว์ทุกรูปแบบทุกงานโชว์ครับจบจากรายการโชว์น้ำปีน้ำนองผสมบรรยากาศน้ำเรื่องตอนก่อนทำน้ำขอนแก่น นะครับอยู่น้ำปีน้ำนองจนหอดตลอดสอดแจงจังบ้างนะครับจังอำลาผ้าจากกัน สำหรับคำขึ้นมานี้ครับกราบขอบพระคุณไปยังสูง นะครับไปยังท่านคณะเจ้าภาพเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพใหญ่สปอร์ตครับหาหมอหลงหมอลำมาเทียบสองฉลองการฉลองงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม
ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
นะครับลูกหลานอีสานนครศรีครับกราบขอบพระคุณนะครับไปยัง
ด้านใน ที่ทำการแสดงหมอลำนะครับขอบคุณครับผม
ท่านเจ้าของสถานที่ด้วย นะครับ